Our men must have put up a hell of a fight. Some of our men had an unexpected run in with German troops last night and had to retreat. They were forced to leave behind several damaged vehicles. Most of the Germans have cleared out, so I need you to mount a recovery operation for those vehicles. Take an M31, and reclaim anything that's not too wrecked to be useful. The Germans abandoned some of their own equipment as well. If you can recover that, you should. Okay. Good luck, men. Okay. ก็เราถูกโจมสุ ойти, okay, um ่มจมตีนมานะแล้วทหารเราก็ตกกระใจกันวิ่งหนีแล้วก็มีรถถังบางส่วนที่ทิ้งถูกทิ้งนะแล้วก็อับดอนซึ่งเราต้องไปเอามันกลับมาจะดูว่าเราพอกู่ได้มากมายขนาดไหนนะก็ค่อยๆมันเราจะเติมคนไม่ได้นะเติมคนไม่ได้ Okay, M3 Half-Track, moving to the line. Intervention is at relocating to new Risa, guys up front men. You men, get ready. Set okay. up sure. right. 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 Sniper. Moving out. I have making no There's a forward barracks just ahead. Clear out any German forces and we can use it ourselves. In you go. Forward All, right. well, All right, boys. ม่กี่สติอีกแล้วถ้าเปนอุคานนะผมพูดิงไปบอมบิลันไปเลยก็ได้นะค่อยๆย่องมันไปดีกว่า Let's kick some air. Come on, move your your ass! ass on. Move your ass! Go! Well, what is it? Make a decision! Back move! Fine, fine shooting, if I do say so Make it! Sniper! Where the fuck is he? No, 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 no. <laughs> Nice shooting, boys! Here, it's starting my base. Relay all spread out on that area! just... โอ้โน okay. okay. oh. nice ah. ิส no mm ัยติดกับมือมากเลยเนี่ยผมไม่ได้คิดเองใช่ไหมไอพิมขึ้นเร็วมากเลยสอบดแล้วเค กรขุดอะไรได้บ้างเฮ้ยไม่ไม่ไม่ขุดแคปไม่ได้ขุดแคปไม่ได้นี่แมนพาวเจอเนเรทอ่ะโนย้อนกลับไปดีกว่าเข้าไรีวิเขาตัวควายทูซีพี

โอเคโคบ้านแลกเป็นของเราละปั่นทหารได้ฮะมีแมนพาจนเล็อะโอเคหาผมไม่มียูด <Cock S 1> <ım! S 2> ิตสเกลเลยยิงได้ไหม เอาละรอค่อ e ยๆือมอเทียร์คันดีวกว่านะยิงถุงเวลาไน่อยเพื่อนนั่นเอง ก็ปัวเดมค่อยๆค่อยๆค่อยๆอตายหนึี่มีกล่องกระสุนเนาะรูทับแพ็กคัญเน แบต long เ,เ,เดี๋ยวผมให้ไลฟ์เฟิลเขาขึ้นไปเช็คข้างบนก่อนเนาะบางทีเราจะได้อะไรเพิ่มเติมก็ได้ถ้ามึงฝูงน,นี้ผมไม่ค่อยถัดชินแล้ว It? It. Let's move up. Take it down. The crowds have got rocket artillery on the hill. We need to take it out, ASAP. Boys are waiting. Ah. Hey. Hey, hey, Boy. Right. That's one up and running. ทนี้ผมใช้เป็นยิงศัตรูท่าดีกว่าทุกที่ปิดอ้ปืนั่นก่อนอ่ะน่าําค่ามมากเลยโอเคตน้เราด้น้ยากระเป๋ามาเล่ล้วหนึัน ศูนย right, right. like ์สองร้อยถ้าจำเป็นจริงๆผมอาจจะต้องทิ้งบอมบ์บอมบิงหลันรถพยาบาลโฟลเดอร์โอเคดีไห เปลี่ยนเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า Enemy Infantry KIA มึงอัะมไม่ค่อยถนัดเลยนิ้วนิ้วนิ้ ช่างไปดูนู่นไปค่อยแทะค่คอยแทะบะเมียคืผอผมคอสกันอยู่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแค่เป่ามาต่อพอดี้ดูใบไปเพิ่มขอปืนดูไ,ไหม ถ้าถึงเร่มบ be ุญวายแล้วเริ่มบุญวายแล้วเริ่มบุญวายเมื่อไหร่ผมจะตายแต่ปืนของเฟนเนี่ย ทักกันทําลายถ่วกันหน่อยดีกว่านะจัดนี้ยิงไป่เฟอร์มากเลยจริงเขาตั้นไหมไม่ด่านนี้มันถึงเหยียบกํแพงจริงๆไม่ได้ไเ่ยยัง มาค่อยๆเดินดูรอบๆต่อนะแผนที่มีอยู่มีให้เล่นอยู่ครึ่งเนี่ย พี่่เหลืออีกครึ่งยังไม่ทอดถอยอะไรคุณสมุดเละเหรอเอานี้แล้วกันแท็กเดอะสติ๊กี้บอสเด็ ไปึันตีคันตีคันตีแทบเกินมาตัวหนึ่งใะมันคิดอยู่จะลื้อดีไหมแต ไม่นาดิมึงขึ้นบ้านไหมนี่ครับนั่นอะไรอ่ะต้ไปแถวนี้เรามีซาวเาถางอยู่ มันจะพื้นมีปืนใหญ่อยู่ยูรเโบรถปะอ๋อยิงมันแล้วอืไตัตานเีขยึงตายอะ โอ,อียไป f o r w a r เแล้วผมไปดูตรงนั้นหน่อยเหมือนซาฟสตุกต์ต่อเลือนกองผ่านคุมยากมากเลยเนี่ยทีมไม่ค่อยให้สไนส์สามดาวยิงมาแค่สิบสิบสิ ก็ตัวคื h หับทาร์เล็ตกันมาคอยนมันอะไรกันิงไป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 เดี๋ยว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 ทีนีนี่ก่อนไป ดุแหมมีครบด้วยนี่มันนิ่มาสวัสดีครับโอ้โหตัวเดียวมีอีกไหมไาเจออีกไม่เจอละ ไปกลับกลับกลับพุ่งมาที่นี่ไหมคือทหารนี่ตายคนหายแล้วเนี่ยอจริงโคตรสูงเลยใครเป็นคนออกแบบเลี้ยวแบบเนี้ยเอ้าช่างซ่อมไม่ได้เนี่ยเป็นกรรมไม่ได้ไม่ได้ ด้านบนมันมีตัวผมว่าผมยิงปูครมไปก่อนน่าจะดีกว่าโอเคยิงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยียไอ้ยีนี่ไม่เอาเอออะไรไปยืนอับฟุกเฟชชัว ทุกคนชุดไปแม่ผมวาจะต้องขอบอบบิ่งรันชุดหนึ่งมองไม่เห็นนั่นแหละเราค่อยเดินขึ้นไปนะ่อมเสร็จยังทุกคน alive b o y

Hãy để nét lũ r Și染 variance, UFX lại, ạ? ดึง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 จะเสียเวลาตรงนี้แหละคอาจริงเสียเวลาพวกมึงไม่เห็นนะเคลียร์ตะเปิดทิ้งแม่งไปเลยดีไหมเนี่ย Hơi đủ thì là so thật Mẹ Nhìn mẹ này tôi đi Chị mì to mì to Hãy subscribe ขึ้นไม่ค่อยได้อะหาที่ไม่ค่อยเจอนี่ครับขอโทษครับติ๊กเกอร์อยู่นั่นว่าได้เลือกออกไสนายมาเล่นละรอแป๊บหนึ่งนะ รู mm ้ไ hmm. ห้บอรนะ์มันแน่นเหลือเกินคือคือมันช้าเพราะแน่นนี่แหละของจริง นี่แหละซเนลิโอของเราระเบิดเมืองซเนลิโอของเรานี่แหละระเบิดเมืองโย เปฟีเจอร์ที่ผมชอบมากเลยแระเบิดระเบิดเมืเม playable, องทิ้งเลยกาะไันไปเแฮะทงตามราดับบอยิงตายย่งเนี้ย วนั่นยังไม่ตายยังไม้ยไม่ยังไม่ตายดบ้านขเคี้ยบ้านไขอ้ยหน่อยขอ้ยหน่อย เออตายครับ้าไปแล้วไอ้ารอมันระเบิดได้เหรอโอ้จะดูแล้วกันอ่า อโ,อโ,โอ้โหตําูเปอร์มาตําูเปอร์มาดีตําูเปอร์ไม่นะ่าม,มายิงกับตัวคนนี้มันเท่าๆกันหน่อยอะแปะเกบไปต่อ โอเคบ้านหายแล้วโอเคเคลียเคลียแล้วครับก็เคลียก็เฮียแล้วเลียก็เฮียแล้ว

หาช่องยงยากมากเลยเอาวันนี้ครับขึ้นมาได้แล้วนดีปืนใหญ่ตท้ๆท้ๆเรียบร้อย ไปขึ้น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 ยันฟอร์ติฟายแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ยิงบ้านนะยิงจนโล่งเลยเราจะถึงบ้านไปเช็ค อม่ได้ขุดแค่ก็ฝุดหน่อยไม่ได้ขุดแค่ก็ฝุดยัเกรดป่ะที่มีโอเคสอบรังสอบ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 ,อบ,อบ,อบดรามา่าถากนเดินดับตรงนี้ว่าละ on me this better be good We got the war do the the is at hand ready for deployment sir ไปพังน้อ that's the last of them good work man where's the mark ให้ตันเชอร์แมนเนี่ยนะเก่งใจกูด้วยปะเนี่ยดูด้กูมีรถถังกี่คันไมกรู้สึกหลังไม่ค่อยดีนะอ๋อเหี่ยเอ้ยผู้แดง หลังเข้าโอ้วุนดีวุนดีหาเแลวคนหนึ่งหาเแลาคนสอง ไม่ใช่ตูเ้เห็นหันเร็วอย่างนั้นนะไปแล้วยงังถึงไหม่ะค่อยๆค่อยๆไม่รีบร้อน อะไรมาไอคันนึงอะไรจะลองวิ่งขึ้นมาพี่โฟอร์ชิมโอเคหันเลยจ้าโอ้โหคุณนึกว่าอะไรโก้เปียกนึงหายไปละ ลราค่อยๆจากที่เคยเป็นเมืองเมื่อสิบนาทีที่แล้วเมืองมันหายไปแล้วเออตาซองวันนี้มีใครมองทัดไหม Men, these tanks <laughs> will come in handy next time we run into the crowds. We're